สวัสดีค่ะ ข่าว comeback วงก็ยังไม่มางาน Met Gala ก็ไม่ได้ไปอีกนะคะสำหรับสาวๆ Blackpink ซึ่งรวมถึงน้องลิซ่าของพวกเราด้วยนะ หลายคนก็เลยเริ่มเหนื่อยกันไปบ้างแล้วละค่ะ เพราะจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันของแฟนๆด้วยนะ ว่าทำไมค่ายไม่ให้สาวๆไปร่วมงานแฟชั่นบ้างอะไรบ้าง เพราะดูเหมือนว่าแต่ละคนช่วงนี้ก็ไม่ได้ติดงานอะไรที่มันสำคัญมากนะคะ ซึ่งอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ค่ายหรือว่าอยู่ที่แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่สาวๆถืออยู่แล้วแบบไม่ได้ไปเข้าร่วมกันแน่ แต่ค่ะแต่วันนี้เองนะคะ Celine ค่ะมาถูกจังหวะเลยกับการปล่อยคลิปแฟชั่น walk ในคอลเลกชันหน้าหนาวของปีนี้นะเพราะแอดมินจะบอกเลยว่าหนึ่งในนางแบบคนสำคัญของ Celine ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เพราะนี่คือ global ambassador ของพวกเขาที่เดินฉับๆออกมาอย่างมั่นใจ สลัดลุคไอดอล K-pop ได้แตกกระจายค่ะ เอาจริงๆคือเหมือนเป็นการสานฝันให้แฟนๆได้เห็นน้องเดินแฟชั่นโชว์จากทางผู้บริหาร Celine เหมือนกันนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงติดใจอยู่เหมือนกันแหละ คือเราอะอาจเห็นน้องไปอ่านั่ง front row ชมแฟชั่นโชว์สวยๆไปบ้างแล้วถูกไหมถ่ายแบบก็มีถ่ายนิตยสารไปเยอะแยะมากมายแล้ว แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นน้องเดินแบบบนรันเวย์ในลักษณะแบบนี้แบบเต็มๆนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกก้าวของการพัฒนาตัวเองของน้องเลยค่ะ เชื่อว่าใครเป็นแฟนน้องเห็นคลิปนี้จะต้องยินดีไปกับน้องแน่นอน เพราะว่าน้องเดินออกมาได้ดีมาก คือน้องเดินได้แบบนางแบบจริงๆอะทุกคน เธอคือนางแบบมืออาชีพนะคะ อีกด้านหนึ่งของชีวิตเลยนะ คือไม่น่าเชื่อว่าความสามารถทุกอย่างจะรวมอยู่ในตัวผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการร้องการแรปแล้วก็การเต้น ที่เรียกได้ว่าเธอคือ Dancing Queen อะคือมันรวมอยู่ในคนคนเดียวว่ายากแล้วนะ แต่น้องลิซ่าค่ะให้เราได้มากกว่านั้นอีก นั่นคืองานด้านแฟชั่นนะ ทั้งการเดินแบบแล้วก็การถ่ายแบบเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงไหวแล้วค่ะว่าเก่งจริงๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้ในวัย ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นอ่ะบอกเลยว่าความสามารถเธอรอบด้านจริงๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็สามารถไปดูคลิปเต็มทางช่อง Celine ใน YouTube กันได้เลยนะ น้องเดิน สอง ชุดเลยนะทุกคน ชุดแรกคืออ่าเดรสสั้นนะคะเกาะอกสีเงิน อันนี้แบบชุดนี้คือแอดมินชอบมากนะคะ กับอีกลุคนึงก็คือจัดเท่ๆเป็นเสื้อคลุมหนังสีดำ เอาเป็นว่าใครชอบลุคไหนอะไรยังไงของน้องกันบ้างก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยนะคะ คอมเมนต์กันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ